มาแล้วนะคะท้าทายกับหิมะนะคะ ภารกิจของเรานะคะ วันนี้นะคะน้ำแข็งใสนะคะ นี่นะคะเป็นหิมะที่รองไว้นะคะ ตกใหม่ๆนะคะสะอาดนะคะกินกินได้นะคะ หิมะนะคะ วันนี้ก็มีน้ำแดงนะคะสตรอเบอรี่นะคะน้ำแดงน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็คาราเมลนะคะมาราดกันเลยนะคะ มาดูนะคะมันจะสวยงามขนาดไหนนะคะอู้อู้นะคะ นี่นะคะยอดเลยนะคะ เละลงมาอีกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ เป็นคาราเมลนะคะราดข้างบนเลยนะคะ โอ้โหนะคะนะคะมาดูกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เละลงมาตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะนะคะ มีช้อนนะคะ ช้อนนะคะ นี่นะคะน้ำแข็งใสนะคะนะคะนะคะ snow ice นะคะ นี่นะคะ อืมอืมอร่อยเลยนะคะ นี่นะคะ อืมขาดนมข้นหวานนะคะ มาต่อด้วยเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ ภารกิจท้าทายความหนาวเย็นจากหิมะนะคะ นี่นะคะ เครื่องดื่มมาในถาดที่มีหิมะรองอยู่นะคะ หนาวเย็นมากเลยนะคะ ก่อนจะดื่มก็มีโยกย้ายส่ายสะโพกซะหน่อยนะคะ ความบันเทิงนะคะ มาดื่มกันเลยนะคะ สีแดงสีฟ้าน่าดื่มมากเลยนะคะ เย็นฉ่ำๆนะคะ นี่นะคะโอ้ยสดชื่นมากเลยนะคะ อร่อยนะคะ นี่นะคะ สนุกสนุกนะคะ ต่อไปนะคะ ภารกิจต่อไปนะคะ กินไอศครีมนะคะ ท่ามกลางหิมะนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นหิมะฟูๆนะคะ ในถาดนะคะ ลองมาเลยนะคะ ในไอศครีมวานิลานะคะ กล้วยบลูเบอรี่นะคะ ราดด้วยช็อกโกแลตข้างบนนะคะ นี่นะคะ เสิร์ฟนะคะ มาทานกันเลยนะคะ นะคะ เย็นอร่อยสดชื่นเลยนะคะ ภารกิจท้าทายความหนาวเย็นจากหิมะนะคะ
มันยืนงงนะคะยืนงงในดงหิมะนะคะ โอ้ยนี่นะคะนี่เนาะนี่นะคะทางเดินไปนะคะโอ้โหนี่นะคะโอ้ยดงหิมะเลยนะคะ
ต่อไปนะคะ ภารกิจต่อไปเล่นหิมะนะคะ วันถัดมานะคะ ลงมาเล่นหิมะนะคะ ก่อนจะออกไปข้างนอกก็แวะเล่นสักหน่อยนะคะ หิมะยังขาวปุยน่าเล่นนะคะ นี่นะคะหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งเล่นให้สนุกไปเลยนะคะ นอนลงไปเล่นไปเลยนะคะนะคะ สนุกชอบเล่นนะคะ เห็นหิมะตกใหม่ ๆ นี่นะคะ ยังไม่ได้สกปรกอะไรนะคะ สนุกนะคะพอก่อนนะคะ หนาวมากเลยนะคะ ในช่วงที่เล่นนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ